อันนี้เป็นแหนมซี่โครงนะคะ
อันนี้แหนมซี่โครง
ราคาเดี๋ยวค่อยบอกนะคะ
120 บาท
อันนี้อะไรนะ
ด้วย อันนั้นตำหลวงพระบาง
นี่ตำหลวงพระบาง
โอ้สวย ไม่ค่อยเหมือนในรูปเท่าไหร่
แต่โอเคเอาบางนะบางๆนะอันนั้นคือบาง
มันเป็นบาง
มัน มันเป็นไอ้นี่
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะไอ้ที่
ก็แต่
หมูแหนมหมู
อันนี้มะละกอใช่ไหม
ซี่โครงหมู
อ่า
นี่มะละกอเหรอ
หมูลาวเรียก
แล้ว
เผ็ดหรือเปล่าดู
บอกรสชาติ
นัวมากเลยครับ ปลาร้าล้วนๆเลย แล้วก็มีกะปิด้วย
อ๋อ
นัวมากเลยคนชอบกินปลาร้านะกินได้เลยครับอร่อยเยี่ยม ส่วนในหมูเนี่ย น้องหอมไม่ต้องชิมอ่ะพี่ชิมเอง ทำที่ดีหลักชิมเลย โอ้โหฟันหลุดแน่นอนงานนี้ มีฟันแตก ไม่ใช่วันฟันแตก
เผ็ดนี่เผ็ดใช่ไหม
อร่อย ไม่เผ็ดเลย
ไม่อันนี้ปลาร้า
โอ้โห
อร่อย เชิญเลยครับอันนี้อร่อยจริง เชิญรับประทานได้เลย
เสร็จแล้วจ้ะ
อันนี้ตำหลวงพระบางแล้วก็แหนมซี่โครงนะครับอันนี้จะเป็น
อันนี้รสแหนมโอเค
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาแล้วก็มี
ได้แต่ต้องเอาแบบนี้
อ่ะ
น้ำจิ้ม
กินไม่ได้
กลมกล่อมนี่น้ำจิ้มไก่
อะไรมันก็เหมือนกัน
เหนียว
เหนียวเหนียวมากอย่ากินเลยฟันจะหลุด
เห็นไหมเห็นเปล่าแล้ว
ผมบอกเลยเดี๋ยวฟันหลุด
อี
ว้าบ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นว่า
เหนียวไหม เหนียวมากขนาดคนฟันดีๆยังเรียบร้อยเลย
ไม่นั่ง
เดี๋ยวว่านั้นเลย
ไม่บอก
เสียก็
น้องหอมอร่อยไหมฟันหน้าสิ
อร่อยมากเลย มันจะเปรี้ยวๆหน่อยเพราะว่าซี่โครง
ใช่เป็นแหนมซี่โครงอ่ะ
เอาเป็นผัก ให้มันเปรี้ยว อร่อย
อันนี้ข้าวเหนียวแดงครับ ข้าวเหนียวดำอ่ะ อร่อยมากจริงๆเลยครับ ตรงนี้เป็นเนื้อย่าง
เนื้อย่างกับ
จิ้มแจ่ว อันนั้น หมูสามชั้น อันนี้ของหมูย่างนะครับ
คอหมูย่าง
เป็นนี่
อันนี้
ต้มกระดูก
อันนี้เป็น
โอเค
หอมกะทิ
Mister One speak ที่แนะนำว่าอันเนี้ยเนื้อ
เนื้อ
ความรู้
Yes, beef here. Beef, pork.
พูดถึงความอร่อย
อร่อย Delicious.
ได้หมด
Delicious.
ชื่อร้าน เปิบลาว
ลาว
เปิบลาว
เปิบดาว
เปิบลาว อยู่ตรงถน
Use hand.
นสองถ้วยน้อง อยู่ตรงถนนเลยวันนี้ตรงเนี้ยเขาเรียกถนนอะไรนะ อะไรนะเนี่ย
What that? พอแล้ว
ขอเพิ่มได้ก็ขอไปดิ
มัน
ตรงนี้จะเป็น แวบ
ตำนมนี่อร่อยมากเลยนิ่มมากด้วย
อร่อย
นิ่มแล้วก็อร่อยนุ่ม
นุ่มมาก นี่ครับ นมตับนม ตับนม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  อ้ำอ้ำ เอาพี่พรพูดบ้าง ต้มแซ่บอร่อยไหม
ต้มแซ่บอร่อย รสจัดกระดูกก็นุ่มใช้ได้เลย
อืม
อร่อยมาก ที่อร่อยก็จะมี
ก็อร่อย
ใช่
หนึ่งสอง
กระดูก
นี่ไม่หมัก อันนี้ก็นุ่ม
มีต้มแซ่บมีตับนุ่ม หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
ไอ้
หมูสามชั้น
แล้ว
ทอดกรอบ
ทอดน้ำ
ทอดกรอบ
ก็ไอ้ อะไรนะ
คอหมูย่าง
คอหมูย่างแล้วก็ส้มตำลาว
ส้มตำนี่อร่อยนะ
ตำหลวงพระบางอร่อยนะครับ ต้องมากินนะครับ
แล้ว
อันนี้กุ้ง
กุ้ง ย่างเกลือ
ใช่กุ้งย่างเกลือ กุ้งย่างเกลือ
And this one, this and this good for not too old, not too young man.
อันนี้ไม่อร่อยอ่ะ เหนียวอ่ะ
Good talk.
โอเค อันนี้ของผมก็ ตำหลวงพระบางอร่อยมาก
นุ่ม
ซุปอร่อยอร่อยหมดโค้กก็อร่อยนะครับ โค้กอร่อยแน่นอน ที่ไหนที่ไหนก็ต้องกินโค้ก
ที่ผม ชอบคือหมู
อืม
ทอดกรอบแล้วก็ตับ
ตับ
แล้วก็นี่
ลำหลวงพระบางโอเค
อร่อยเยอะ แล้วก็น้ำ ต้มแซ่บก็อร่อย
จำแซ่บ
น้ำจิ้มก็อร่อย ข้าวเหนียวก็อร่อยอร่อยหมด โดยเฉพาะโค้ก